Nisssan ครับได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่นที่มีความโดดเด่นในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทานเทคโนโลยีที่ไว้ใจได้ และตัวเลือกที่หลากหลาย ซึ่งตัวเลือกที่หลากหลายที่ว่านั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูที่นี่ครับในงาน Motor Expo ปี 2023 ครับผม ความหลากหลายที่ 1 ครับ Nissan Kicks ที่อยู่ข้างผมในตอนนี้ถือว่าเป็นความหลากหลายแรกที่เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยควรจะจับตามองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าแน่นอนครับในยุคนี้เนี่ยใครหลาย ๆ คนมักจะสนใจในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ เพราะว่ามันประหยัดนะครับมันดูล้ำสมัย แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่แม้แต่ผมเองเนี่ยก็กังวลใจอยู่นั่นก็คือในเรื่องของความน่าเชื่อถือความไว้ใจได้ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือ คุณจะต้องไปเสียเวลาในการรอแท่นชาร์จซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่จะไปแย่งชาวบ้านก็เสียเวลาปวดหัวตายนะครับแต่คุณก็ยังคงอยากขับรถไฟฟ้าอยู่อยากรู้ว่าอัตราเร่งที่ปูดปาดเป็นยังไง Nissan Kicks ที่อยู่ข้างผมในตอนนี้ครับเป็นรถที่น่าจะตอบโจทย์คุณได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้าเหรอ ไม่ใช่ครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อน e-power ของมันเนี่ยทำให้คุณสามารถสัมผัสถึงนิสัยอรรถรสในการขับรถยนต์ไฟฟ้าได้ เพราะรถยนต์คันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆนะครับ โดยมันจะให้แรงม้าสูงสุดที่ 136 PS และแรงบิดสูงสุดอีก 280 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นแรงบิดแบบ flat torque นะครับ แล้วก็เรียกมาได้ทันทีเหมือนกับรถไฟฟ้า เพราะมันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนล้วนๆนั่นเองนะครับ แต่ อย่างที่บอกไปครับว่ารถคันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องของแท่นชาร์จ เพราะคุณไม่ต้องชาร์จไฟฟ้า คุณเติมน้ำมันเหมือนรถปกตินี่แหละนะครับ ขับรถไปเข้าปั๊มเติมน้ำมันขับต่อได้เลยนะครับ ได้ feel แบบรถไฟฟ้าจริงๆ และแน่นอนครับด้วยความที่ระบบการขับขี่ของมันเนี่ยเป็นแบบลูกผสมระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ ดังนั้นสิ่งที่คุณได้เข้ามาก็คือแม้ว่ามันจะเติมน้ำมัน แต่ความประหยัดของมันเนี่ยก็ไม่หนีจากรถยนต์ไฮบริดเลยอยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆนะครับ อันนี้ทำได้แน่นอนซึ่งผมก็ทำมาแล้วและมันทำได้จริงๆ นอกจากในเรื่องของอัตราเร่งแล้วนะครับ จริงๆ เจ้า Kicks เนี่ยยังคงมีความโดดเด่นในเรื่องของพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่ม Sub Compact SUV ซึ่งจริงๆเนี่ยขนาดตัวก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับ แต่ที่โดดเด่นก็คือแม้ว่ามันจะเป็น Sub Compact SUV ก็จริงแต่ราคาของมันเนี่ยถือว่าย่อมเยาเป็นอย่างมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 700,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจแบบรถครอบครัว หรือว่าเป็นจริงๆต้องบอกว่ารถ crossover ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าคันนี้ก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ เอาไว้ใช้งานในเมืองเผื่อจังหวะแบบน้ำขังน้ำรอระบายได้สบายๆ กับราคา 700,000 กว่า ผมว่านี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ความหลากหลายที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Nissan Almera คันนี้ ตัวรถคันนี้มีความน่าสนใจยังไงเหรอ อย่างแรกเลยครับ มันคือรถ Eco Car ไม่กี่รุ่นในประเทศไทยที่มีตัวเลือกเครื่อง 1 ลิตรเทอร์โบนะครับ และแรงม้าของมันเนี่ยอยู่ที่ 100 PS ด้วยตัวรถที่เบาแบบรถ Eco Car มันจึงให้อัตราเร่งที่สนุกสนานเป็นอย่างมากนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับเฉดสีขาวออกม่วงๆนิดนึงนะครับ ซึ่ง ผมเรียกว่าสีนมชมพูน่ารักใช่ไหมและไม่พอหิวด้วยนะครับและตัวรถที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวรถรุ่นท็อปสุดมาพร้อมกับชุดแต่ง Sport-Tech ซึ่งจะทำให้มันเนี่ยดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสะดุดตามากยิ่งขึ้นและที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือรถคันนี้มาพร้อมกับระบบ Nissan Connect และระบบช่วยเหลือระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มที่สุดแล้วนะครับคือนึกออกไหมระบบ ADAS เนี่ยเขามีมาให้แล้วนะครับแต่ที่ค่ายอื่นยังไม่มีก็คือในเรื่องของระบบช่วยเหลือเวลาถ้าเกิดว่าคุณเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเขามีระบบ call center ที่พร้อมจะติดต่อหาคุณทันทีเพื่อถามว่าคุณโอเคไหมและสามารถติดต่อรถกู้ภัยมาช่วยเหลือคุณได้เลยนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะเขายังมีในส่วนของระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเพื่อที่ว่าคุณจะได้สามารถสตาร์ทรถจากข้างนอกรถได้สมมุติคุณนั่งกินข้าวอยู่แล้วคุณอยากจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวออกแล้วนะครับรถยังไม่พร้อมเลยนะครับกดสตาร์ทเปิดแอร์รถคันนี้ก็พร้อมจะทำงานให้คุณได้เลยเช่นกันซึ่งผมบอกเลยว่าออปชันนี้เนี่ยไม่มีให้เห็นนะครับในรถยนต์อีโคคาร์คันอื่นอันนี้ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไปอย่างมากครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้ความหลากหลายที่3ครับกับ Nissan Terra รถคันนี้เนี่ยอาจจะแบบใครหลายคนอาจจะมองว่ารถมันทำไมไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมันมีจุดเด่นอยู่ครับผมลองถามหลายๆคนและใครก็ตามที่เลือกซื้อ Nissan Terra มันจะมีความโดดเด่นในเรื่องของช่วงล่างที่มีความนุ่มนวลนะครับนุ่มเป็นอันดับต้นๆของรถ PPV เมืองไทยเลยซึ่งความนุ่มของมันเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างแน่นอนครับความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารไม่ใช่แค่ผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารทางด้านข้างเท่านั้นนะถ้าคุณไปแบบครอบครัวนะครับรถคันนี้นั่งได้7คน7ที่นั่งแม้กระทั่งผู้โดยสารตอนหลังเองก็ยังรู้สึกสบายในการนั่งโดยสารบนรถคันนี้ด้วยนั่นเองนะครับและจริงๆแล้ว Nissan Terra ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นแค่ช่วงล่างที่นุ่มนวลนะรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบคู่นะครับซึ่งให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าและด้วยราคาของมันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีกำลัง 190 แรงม้าราคาถูกที่สุดแล้วในตลาดและนอกจากความสะดวกสบายจากช่วงล่างที่นุ่มนวลนะครับจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยยังมีลูกเล่นในเรื่องของระบบความบันเทิงที่จัดเต็มไปอย่างมาก มันเป็นรถ PPV ในเมืองไทยคันเดียวด้วยซ้ำนะครับที่ให้หน้าจอทีวีตรงกลางมานะครับอันนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นที่อาจจะไม่ได้ถูกใจคนขับสักเท่าไหร่เพราะคุณไม่เห็นนะครับแต่ถูกใจลูกของคุณแน่นอนเพราะเขาสามารถนั่งไปแล้วดูการ์ตูนไปด้วยได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีอีกแฝดตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจยิ่งกว่านั่นก็คือ Nissan Navara เราไปดูด้วยกันเลยครับ มาถึงพระเอกของเรากันบ้างครับกับความหลากหลายที่4 Nissan Navara คันนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นรถอีกคันที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเพราะว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยเป็นตัว Pro 4X อันนี้คือตัวท็อปสุดของ Nissan Navara เลยถามว่าคันนี้มีอะไรที่โดดเด่นบ้างแน่นอนครับหน้าตาของเขาเนี่ยดูหล่อเหลาอย่างเห็นได้ชัดมาพร้อมกับตัวโป่งซุ้มล้อตรงนี้แล้วก็ชุดล้อสีดำและถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับรถคันนี้ไม่ใช่ Pro 4X ธรรมดาธรรมดาแต่เป็น Pro 4X ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเสริมอีกหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นกรอบไฟหน้าตรงนี้ชิ้นปิดแก้มข้างนะครับแล้วก็มีแหลกหลังคามาให้มีฝาครอบถังน้ำมันอีกอันนี้ถือว่าเป็นชิ้นส่วนที่น่าจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายเป็นอย่างมากนะครับและไม่เพียงเท่านั้นครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.3 ลิตรซึ่งให้พละกำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้า ถามว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แรงที่สุดในคลาสหรือว่าแรงที่สุดในตลาดรถกระบะนะตอนนี้นี่หว่า แต่ราคาของมันครับ รถคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,160,000 บาทเท่านั้น ซึ่งรถกระบะหลาย ๆ คันในไทยเนี่ยที่มีราคาไม่เกิน1.2 ล้านเนี่ยยังเป็นตัวรองอยู่เลย ยังเป็นเครื่องที่แบบประมาณ 160 170 แรงม้าอยู่เลย ไม่มีนะครับที่ให้กำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้า ดังนั้นด้วยราคาของเขาสำหรับ Nissan Navara Pro 4X คันนี้ ต้องบอกว่าคุ้มค่าที่สุดเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกำลังที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะเอาไปขิงกันทุกทีเลยครับ หรือถ้าคุณมองว่าตัว Pro 4X เนี่ยมันดูเวอร์วังเกินไป มันดูพร้อมลุยมากเกินไป คุณอยากได้รถที่มันดูมีความแบบซิ่งๆหน่อยนะครับ เท่ๆหน่อย ตัวนี้ก็ได้นะครับ Nissan Navara Black Edition คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์เฉพาะรุ่น แล้วก็มาพร้อมกับโป่งที่ส่วนตัวผมมองว่ามันดูใหญ่กว่า Pro 4X นะครับ และจริงๆเนี่ยคันนี้ผมเคยพาทุกคนไปรีวิวกันแล้ว บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีจริงๆนะครับ แล้วราคาเนี่ยย่อมเยาวกว่าตัว Pro 4X ลงมาอีก 200,000 เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาสนนอยู่แค่ 960,000 บาทเท่านั้น แต่ถ้าที่พูดมาเนี่ยยังรู้สึกคุ้มไม่มากพอผมบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับใครก็ตามที่สนใจในรถยนต์จาก Nisssan แล้วมาเยี่ยมชมที่นี่ครับงาน Motor Expo 2023 เขามีโปรพิเศษให้คุณได้เลือกเต็มมากนะครับ อย่างแรกเลยโปรผ่อน 0%ซึ่ง 0%ที่ว่านี้เนี่ยไม่ใช่ 0% 24 เดือน 0% 36 เดือน แต่เป็น 0% 48 เดือน นั่นก็คือ Nissan Kicks ครับ มีให้คุณเลือกแน่นอน รถคันนี้เนี่ยใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคอยมานานนะครับ แต่ก็แบบจะซื้อสดก็ไม่ไหวใช่ไหมหลายคนเลือกจะผ่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มีโปรหนึ่งและดอกเบี้ยต่ำๆ อันนี้ต่ำที่สุดแล้วดอกเบี้ย 0% 48 เดือนเลือกกันได้ หรือในรถยนต์รุ่นอื่นนะครับ ถ้าคุณมองว่าจะผ่อน 0%ดีไม่น่าไหวอยากผ่อนยาวๆอะไรแบบเนี้ยผ่อนนานสุด 96 เดือนเขาก็มีให้ผ่อน หรือถ้าใครเป็นนักศึกษาเขามีโปรนักศึกษาด้วยนะแบบดาวน์น้อยๆแบบหมื่นสองหมื่นอะไรเนี่ยเขาก็มีให้เลือกลองมาถามเซลล์ที่นี่กันได้ครับ ที่บูธ Nisssan ในงาน Motor Expo 2023 ส่วนตอนนี้เนี่ยผมน่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับพวกเราช่อง Ridebuster ด้วย แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ